นี่ข่าเหลืองค่ะ พอดีสาวน้ำยืนมาถ่ายมื้อนั้นกับพี่จุ๋ม ปรากฏว่ามีผู้เพิ่นเห็นคลิป สวัสดีค่ะ คนมีค่า มีผู้เพิ่นเห็นคลิปเนาะพี่จุ๋มเนาะ
ค่ะ
เพิ่นโทรมาสั่ง
ค่ะ
สาวน้ำยืนมาเอาให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ยืนยันว่าข่าเหลืองที่จะส่งให้นั่นจากสวนพี่จุ๋มอีหลี
แม่น จากสวนกุลธิดา
นี่ เนี่ย สวนกุลธิดาจริงๆ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงจ้า นี่
ของจริง
ตัวจริง ค่ะ มารับจากเอื้อยหม่องนี้นะคะ จ้ะ
เงินก็โอนมาแล้วแม่นบ่
โอนมาแล้วค่ะ
จ่ายเบิดแล้วแม่นบ่
เพิ่นอยู่สุรินทร์ <laughs> ก็สิเป็นไปตามนั้นแล้วเนาะ เงินเข้าบัญชีผู้ใด
ผู้นั้น
ช่วงนี้บ่ต้องตกใจเด้อ สาวน้ำยืนเปลี่ยนบัญชีไปใส่บัญชีคนมีค่า ให้ลาวพอได้ยิ้มแหน่
เข้าบัญชีไผ ผู้นั้นเป็นเจ้าของ
จัก ก็ยังว่า จักบัญชีผู้ใดดอก ลงท้ายด้วย 61 นี่ เบอร์โทรก็ 61 เลขออก 61 นั่นถืกบ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อเลข บ่ซื้อเลขได้ เป็นคนบ่ซื้อเลข
จ้า จ้า นี่เด้อพี่น้องเด้อ ข่าเหลืองจากสวนกุลธิดางามแฮง นี่ฝนตกใส่เขาจะออกขาวๆแน่ แต่ว่าจริงๆ เขาคือข่าเหลือง
ข่าเหลืองใหญ่
ข่าเหลืองใหญ่งามแฮงพี่น้องค่ะ ไป จัดส่งให้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ยังมีอยู่บ่เอื้อย
เหลืออยู่ค่ะ
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
ยังได้อยู่ค่ะ
สั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จ้า เอื้อยปล่อยให้เพิ่นเฮ็ด ว่างว่าง
ว่างบ่
ว่างว่าง เฮาสิไปสวน ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ด
ที่จริงยังมาเก็บเอาเด้อนี่
ผู้เพิ่นได้เงินเด้
เอาเลยค่ะ เอาเลย
ผู้เพิ่นได้เงินเด้ เงินเข้าบัญชีเพิ่นเนาะ เพราะฉะนั้นให้ลาวขายเอาเอง พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้กินลาบซี้น อย่าลืมแจ่วแพวผัก ได้กินพาเงินพาคำ อย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ ให้ลงมาสู่พื้น ยืนดินได้ส่ำสู่คน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสาน มีการขุดคลองน้ำเพื่อเลี้ยงปลา ปลูกพืชผสมผสานหลากหลายอย่าง มีกินมีขาย มีความสุข เอาความสุขเป็นโตนำทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่ง มาออนซอนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ อ้ายคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่สวนกุลธิดา ทุ่งนาดำโกสัมพี กับท่านผู้กอง <laughs> ผู้กองดำ <laughs> แม่นบ่คะ เขาเจ้าเอิ้นจังซี่บ่
ครับ ครับ
เอิ้นจังซั่นเนาะ จ้ะ อยู่บ้าน ศรีภูดินเด้เนาะค่ะเนาะ
ครับบ้านศรีภูดิน หมู่ 14 ตำบลไร่ใต้
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายที่ให้มาเยี่ยมมายามอีกเทื่อหนึ่งจ้ะมื้อนั้นก็มาหาแต่พี่จุ๋มมื้อนี้ก็ได้พ้อทั้งสองท่านเนาะ ได้มาชมสวนงามๆอีกเทื่อหนึ่ง มันคือเขียวเต็มไปเบิดจั่งซี้ล่ะเหรอ สุดยอดแฮงใช้เวลาในการเฮ็ดโคกหนองนาเนาะหม้องนี้เราเอิ้นเป็นโคกหนองนาซะเนาะ
ครับครับเอาคือหมู่ซะ
เอาคือหมู่ซะแต่เป็นโคกหนองนางบประมาณเจ้าของ
ครับผมครับผม
เอาจั่งซี้ซะอ้ายทั้งเบิดนั่นเห็นพี่จุ๋มบอกว่า20ไร่บ่คะ
20 ไร่ครับ
ค่ะ แต่ในเฉพาะส่วนนี่ล่ะคะประมาณจักไร่
เฉพาะตัวเป็นคลองนี่ที่
ค่ะ
เป็นคลองแล้วเป็นเรียกว่าโคกหนองนานี่ครับ
ค่ะ
ประมาณ4 ไร่ครับตัวนี้
ค่ะ
4 ไร่แล้วที่เหลือก็เป็น คลองใส่ไก่ แล้วก็เป็นสวนอีก
ค่ะ
เหลือนาประมาณ8 ไร่ครับ
ค่ะ
ที่เฮ็ดนาจริงๆ
ค่ะ เอาจั่งซี้เด้ออ้ายเด้ออัน ในส่วนโคกหนองนานี่เอา
ครับ
ประมาณ4ไร่ที่บ่อ้ายว่า
4 ไร่ครับ
ค่ะ เริ่มต้นมาจากจั่งใดก็คะอ้ายคือได้ออกแบบแบบนี้เนี่ยขุดคลอง
อ๋อเริ่มต้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เคยเฮ็ดนา
ค่ะ
แล้วมันบ่ได้ผล
ค่ะ
หว่านที่แรกน่ะงามอีหลีแต่ประมาณเดือนหนึ่งถ้าแล้งฮัดบ้านเราว่าแล้งฮัดนี่
ค่ะ
เขาจะบ่ยั่งหญ้าขึ้นแทน
ค่ะ
เฮ็ดแล้วขาดทุนก็เลยถิ้มไว้อยู่3 ปี ปล่อยถิ้มบ่เฮ็ดหยังเลยครับตัวนี้
ค่ะ
ถิ้มไว้อยู่3 ปีก็เลยมาถามกันว่า เฮาถิ้มไว้ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังเฮาสิเฮ็ดหยังดี
สิเอาจั่งใดดี
ตกลงเพิ่นว่า เพิ่นก็จะเว้าเล่นเว้าเล่นว่าขุดโลดขุดสาโลดเพิ่นว่านะ ก็เลย
พี่จุ๋มบอกว่า
ตัดสินใจขุดครับครับ
พี่จุ๋มบอกว่าขุดโลดแม่นบ่
ครับ
ขุดเลย
ก็เลยตัดสินใจขุด
จ้ะ
ที่ขุดทั้งที่ก็เอาให้มันเป็นตาเบิ่งแน่นะครับก็เลยมา นั่งคิดเขียนใส่กระดาษนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับคิดเบิ่ง
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดเป็นคลองดีกว่าพอได้ปลูกต้นไม้นำ มีน้ำมีต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ก็พอได้เบิ่งได้แยงนำ
ค่ะ
ครับ
อ้ายเลยแบ่งออกมาเป็นจักคลองนะคะ เป็นจักคู่แบบนี้
คู่นี่สามคู่นะครับ
สามคู่ใหญ่ๆ
ครับแต่ว่าคลองก็จะเป็นสี่
สี่คลอง
ครับเชื่อมถึงกันเบิด ครับ
ค่ะ
ตรงกลางนี่จะเป็นถนน
สี่คลองนี่หมายถึงว่า
คลองคือตัวคลองครับหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามสี่
ครับ
แต่ข้างหลังนี่ล่ะคะ เขาก็เป็นอีกสี่
ถ้าที่ไล่เป็นฟากฝั่งกับฝั่งละสี่เป็นแปดแต่ว่าน้ำมันจะเชื่อมหมดครับเชื่อมกันหมด
ฝั่งละสี่ อ๋อน้ำเชื่อมเบิด
คือคลองสุดท้ายจะเชื่อมถึงกัน
คลองสุดท้ายนี่ล้อมรอบว่าซั่นเถาะ
ครับผม
อ๋อค่ะพี่น้องนี่เด้ เป็นแบบนี้ นี่จะมีคลองแบบนี้อยู่สี่คลอง
ครับ
ค่ะ เชื่อมหากันได้ทุกคลอง
ครับผม
โอ้บ่ได้แบ่งไว้ว่าปลานั่นอยู่โซนนี้ปลานี่อยู่โซนนี้ตัว
ครับ
ให้เขาไปหากันเลย
ครับผม
โอ้ในนี่มีปลา
ปลาที่ปล่อยก็คือ
ค่ะ
ที่แรกน่ะปล่อยปลาข่อทางนี้ปลาช่อนนะครับฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝั่งนี้นี่ปล่อย ปลานิล
ใส่หยังกั้นเขา
ใส่พะแยงเฮากั้นครับ
ค่ะค่ะค่ะ
พอปรากฏว่าฝนมาเฮาบ่ได้เบิ่งมันมาแบบกะทันหัน
ค่ะ ค่ะ
มันท่วมถึงกัน
เขานำเขาหวดไปหากัน
ครับเดี๋ยวนี้ก็เลยบ่กั้นเขาเลย
จ้ะ เขาก็เลยไปหาไปมาหาสู่กัน <laughs> นั่นในนี่ก็เลยมีทั้งปลานิล
ครับปล่อยอิสระ ครับ ปลาข่อ
ปลาข่อ
ครับ
จ้ะโอ้เนาะพี่น้องค่ะ แสดงว่าทุกคลองก็เป็นแบบนี้
ครับผม
ถ้าเฮาเอาอาหารไปหว่านแต่ละคลองก็จะเป็นแบบนี้
ครับประมาณนี้ครับ
เพราะว่าเขาไปมาหากัน
ไปหากันได้ตลอด
<laughs> เขาเที่ยวหากันเบิดแล้วพี่น้อง จ้ะโอ้ยตอนนี้ปลานี่ประมาณจักเดือนละคะอ้าย
ตัวนี้ขวบปีแล้วครับเพราะว่าเลี้ยงไว้บ่ได้ขาย
กว่าปีแล้วเนาะ ค่ะ
มีแต่เอาแต่กิน
ขุดหม่องโคกหนองนานี่โดนไปไหนแล้วนะอ้าย
ตัวนี้ ปีหนึ่งครับปีกว่าๆ
1 ปี ประมาณ1ปี
คือขุดประมาณธันวา
ค่ะ
63เนาะธันวา63เพราะว่าเสร็จสิ้นมกรา 64ปีนี้65แม่นครับปีกว่า
ค่ะ ค่ะ ยาวประมาณละหลายปานใดอ้ายแต่ละคลองนี่
ฝั่งละประมาณ
ค่ะ
30 เมตรโดยประมาณครับ
ฝั่งละประมาณ30เมตร
ครับ
ถ้าฝั่งข้างหลังสาวน้ำยืนอีกก็จะเป็น60 เนาะ
ครับผมประมาณนี้
แล้วกว้างเท่าใดนะคะอ้าย ประมาณจักเมตร
กว้างหลังคูนี่8 เมตรครับคลองนี่ตีไว้3 เมตร
คู่คันแท้นี่8เมตร
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ คู่นี่8เมตรนะคะ <laughs> จังสิได้ปลูกหลายหน่อยเนาะ แต่ว่าคลองนี่
3 เมตร
3เมตรเลิกหลายปานใดอ้าย
ลึก2 เมตรครับโดยประมาณ
เลิก2เมตร
ครับ
น้ำก็จะประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ได้บ่คะได้เนาะ
ตอนนี้เหลือประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้ยพี่น้อง เราอ้ายเริ่มต้นปลูกหยังแน่คะนี่ในนี่
ในนี้ตรง
คันแท้ใหญ่
ริมฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งทาง ที่มันกันแดดจะปลูกกล้วยครับ
ค่ะ
เพื่อให้อาศัยร่มเงาหมู่
ค่ะ
กล้วยมันปลูกง่ายมันเป็นร่มเป็นเงา
ค่ะ
ตรงกลางก็จะปลูกไม้ยืนต้นครับ
ค่ะ
แต่ยังแน่ตายแน่ก็ตามสภาพบ่ค่อยมีเวลาดูแล
ค่ะ
หัวมือก็จะเป็นตะไคร้สลับกับ มะฮุ่งมะละกอนะครับ
อืมค่ะ แต่ที่ได้ผลผลิตแบบคักๆตอนนี้คือกล้วยเนาะอ้ายเนาะ
กล้วยครับกล้วย
สุดยอดแฮงกล้วยกับหัวสิงไคนี่พี่น้อง
ใครอยากได้มาเอาเด้อ
หัวสิงไคหัวสิงไคเป็นพันธุ์ใดอ้ายหัวสิงไคเป็นหัวสิงไคหัวใหญ่ๆบ่
สิได้ไล่แจกแล้ว ครับพันธุ์หัวใหญ่ครับพันธุ์ขาวใหญ่ขาวใหญ่เขาเอิ้นขาวใหญ่
ขาวๆน่ะแม่นบ่ โอ้ ขาวใหญ่หรือหยวกขาวนี่ล่ะประมาณนี้เนาะ
ก็บ่มั่นใจ ครับครับครับ
โอ้ยผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่ามันกอที่ท่วมหัวพุ่นล่ะ
สิเฮ็ดหัวสิงไคตากแห้งขายซะบ่เหรอ <laughs> คืออยู่เด้เนาะ เออ
เสียใบเพิ่นของงาม
ก็หลายแท้ละเหรอ เต็มไปเบิดเลยนะคะพี่น้องแบบนี้นะแต่ละคลองไปอ้ายยับยับ <laughs> พาชมเนี่ยค่ะโอ้ยพี่น้องค่ะนี่นะ เต็มไปเบิดแบบนี้เลย กล้วยเบิ่งแน่ล่ะเครือใหญ่ๆกล้วยน้ำว้าพันธุ์ใดคะอ้าย
กล้วยน้ำว้านี่มันเป็นพันธุ์ปากช่อง50สลับกับมะลิอ่องของเฮาครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย แบบผลผลิตนี่ออกซุมื้อเลยเนาะแบบนี้อ้ายเนาะ
ก็เรียกว่าทุกมื้อก็ได้ครับ
<laughs> เอาไปขายไสเป็นหลัก
เป็นหลักก็ ร้านค้าอยู่ในบ้านครับ
ค่ะ
ของป้าเพิ่น
ค่ะ
เอาไปฝากเพิ่นขาย
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ เพิ่นเอาไป ตลาดหกตลาดบ้าน ไร่เหนือครับทุ่งไทรงาม
ค่ะ
ทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์
อืมค่ะ
ก็ขายก็พอได้ขายนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ขายบ่หมดก็แจกไป
<laughs> เน้นความสุข เน้นความสุขพี่น้องพี่จุ๋มเพิ่นก็เว้าอยู่ เน้นความสุขค่ะสุขอีหลีเนาะนี่เนาะ โอ้ยคลองนี่พี่น้องออนซอนน้ำเนี่ยเนาะไอ้คลองสุดท้ายสิอยู่หม้องหั้น
ครับที่ว่าเชื่อมกัน
ค่ะ จะเชื่อมไปเลยเป็นล้อมรอบเลยแม่นบ่คะเดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวจ้ะ บักฮุ่งก็หลายคัก เนาะ นะ นี่นะคะพี่น้องเป็นคลองที่อยู่ ข้างด้านข้างนะคะ ก็จะรอบไปแบบนี้เลยค่ะ รอบไปแบบนี้เลย ตลอดทั้งแปลง งามหลายพี่น้องกล้วยหลายแฮงเด้อผู้ใดอยากได้หน่อกล้วยไอ้หน่อกล้วยนี่ขายจังใดก็คะอ้ายขายอยู่บ่
หน่อกล้วยขายที่หน่อ30 บาทครับ
ค่ะ
30 บาทนี่หมายถึง เฮาขุดให้เลย
ขุดให้
ครับ ถ้าท่านมาขุดเองเลือกเอาตามใจชอบกันหน่อละ20
ค่ะ
บาทครับ
เอาบัดตานี้มันคือถูกแท้พี่น้องค่ะ
มักต้นน้อยต้นใหญ่ตามใจชอบเอาต้นมีเครือก็บ่ว่าครับขุดเอาเลยถ้าขุดได้
อีหลีบ่
ครับให้เลยครับ
โอ้ยเนาะมีหลายๆพี่น้องเอาต้นมีเครือก็ได้เด้อว่าซั่นนะโอ้ยเนาะนี่แม่นบ่ได้บ่คะหนอละ20 บาทนี่
รุ่นนี้แหละครับกำลังพอดีครับ
20 30 ถ้าขุดให้
ครับครับผม ครับแม่น
ขอค่าขุดนำมันเมื่อยเนาะ
ครับครับผม
<laughs> ค่ะ20 30มาเลือกเอาโลดเอาต้นใหญ่ก็ได้
ต้นใหญ่ได้หมดครับ
ได้เบิด
ท่านมักกอใดท่านเห็นเครือใหญ่ๆก็ เอาหนอกอนั้นเลยบ่เป็นหยังครับ
จ้า ค่ะพี่น้องคะนี่คืออีกฝั่งหนึ่งเนาะ เบิ่งค่ะนี่คือสี่คลองที่บ่อ้าย
ครับ ครับ
สี่คลองกับอีกฝั่งหนึ่งทั้งนี้แต่จริงๆเขาเชื่อมหากันนั่นล่ะ
ครับ
กับอีกสี่ ก็จะเป็น8พุ่นได้พี่น้อง8คลอง <laughs> อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นเป็นแบบนี้เลยแต่โซนนี้จะมี ข่าเหลือง
มีข่าครับข่าเหลืองไง
มื้อนั้นมาถ่ายกับพี่จุ๋มมาซื้อข่าเหลืองกับพี่จุ๋มไปขุดอยู่กลางๆพุ่นเนาะค่ะข่าเหลืองนี่ก็ขวบปีคือกันบ่คะอ้าย
ครับขวบปีคือกันครับ
ค่ะ มื้อนั้นถามพี่จุ๋มอยู่ค่ะว่าปลูกจังไดก็ข่าเหลืองนี่คืองามแท้ พี่จุ๋มว่า
เป็นนำผู้ปลูกบ่เพิ่นว่าเป็นนำผู้
<laughs> ต้องถามผู้ปลูก
เพิ่นเว้าบ่ผิดดอกครับ
<laughs> จ้ะ จ้ะเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาบอกเคล็ดลับการปลูกเนี่ยค่ะอ้าย
วิธีปลูกก็บ่ยากครับก็เอานี่
จ้ะ
ประมาณ3ถึง 4แง่งประมาณนี้ล่ะ
จ้ะ
พร้อมหัวมันเด้อครับเด้อเอาแต่ลำไปปลูกบ่ติด
ค่ะ <laughs>
ถ้าฝังลงขี้ดินก็กลบเนาะครับ
ค่ะ
เอาไว้ประมาณให้เพิ่นตั้งหลักได้ประมาณ3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็ได้ครับก็ค่อยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืมค่ะ เฮาปลูกเลิกบ่คะหรือปลูกส่ำใด
การเลือกประมาณเอาสักคืบหนึ่งเนาะครับโดยประมาณเนาะ
ค่ะ
ประมาณคืบหนึ่ง
แค่ถมหัวเขานั่นล่ะเนาะ
ลงดิน ครับก็ถมหัวธรรมดา
จ้ะ แล้วเราต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังในดินก่อนที่เราปลูกอยู่บ่คะอ้าย
บ่ครับผมบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นครับผม
แค่ปลูกไปเลย
มาบำรุงทีหลัง
อ๋อ
ใส่
ปลูกให้เขาติดก่อน
ครับใส่ขี้งัว
แล้วก็ใส่ขี้งัวเป็นหลัก
ครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับปุ๋ยเคมีเฮาก็ใครอยากใส่ก็ได้ครับ
ค่ะ
ใส่หลายก็งามหลายแต่ว่ามันแพงเงินเด้อ
<laughs> บ่แล้วเราใส่ขี้งัวนี่จักเทื่อ นี่ขวบปีนี่ค่ะ
ว่าปีนี้ประมาณ 3 เทื่อครับ
ค่ะ โอ้ใส่ไป3เทื่อ ก็งามพี่น้อง อันนี้คือกอน้อยเด้นี่พู้นกอใหญ่อยู่เทิงหน้าพู้นพี่น้องปะเฮาจะไปเบิ่งปลานำพี่น้องค่ะ นี่มื้อนั้นก็ย่างมาขุดกับพี่จุ๋มอยู่นี่ แต่ว่านี่ก็จะมีกะกองามกอเพิ่นแบ่งออกไปแล้วก็มีเนาะ
ขุดแล้วค่ะ
อ๋อเป็นกอแบ่งออกไปพี่น้องคะเนี่ย
ตอนนี้แบ่งออกไปแล้วแล้วก็
นี่แบ่งออกไปแล้ว
มันก็แตกหน่อไม้แล้ว
มันก็แตกขึ้นใหม่
จ้ะแบ่งออกไปขายแล้วนะพี่น้องค่ะเขาก็ขึ้นใหม่
พวกนี้จังกำลัง
ค่ะ
แตกหน่อไม้
บ่มีปัญหาไอ้เชื้อราบ่คะอ้าย
ดูนี่ยังบ่ทันพอครับแต่มีแหน่แต่ก็คือด้วงครับด้วงเจาะลำเพิ่นจะเจาะลำแก่แล้วครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่าหลายคนว่าถ้าปลูกข่าเหลืองนี่มันมักเปื่อยตายเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่นอยู่นี่บ่เจอ
นี่บ่เจอปัญหานี่ครับบ่มี
ปัญหานั้น อาจสิน้ำหึมหลายบ่จักเนาะ <laughs> อาจสิน้ำหึมหลายบ่จัก
เป็นน้ำดินอยู่กับบ่จักครับเพราะว่านี่เป็นดินออกทางดินเหนียว
จ้า อ๋อดินหม้องนี้เป็นดินเหนียว
ครับดินเหนียว
ดินก้นสระนี่เนาะ
แม่นครับที่
ขุดคลองเอาดินขึ้นมานี่
ครับแม่นครับ
โอ้ยพี่น้องค่ะ ขุดคลองเอาดินขึ้นมานี่พู้น กล้วย มาเอาพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อจะเป็นเครือใหญ่เครืองาม
ไปมากอะออนซ่อนว่าแต่มันต้นใหญ่
ค่ะแม่นอ้าย ต้นใหญ่อีหลีค่ะแล้วเครือใหญ่นำเดะบ่แม่นต้นใหญ่ธรรมดา
ตัวนี้ก็ น่าจะ11 หวีได้อยู่มั้งครับเนาะประมาณนี้
ค่ะ เคยมีเครือใหญ่ๆแบบเคยนับบ่คะอ้ายจักหวี
สูงสุดอยู่นี่จะ11ครับ 11
11 หวีโอ้เนาะ
เดียวตอนนั้นเขาขายได้เงิน640
ตัวนี้มันเป็นปากช่อง50ครับตัวนี้เบิ่งสังเกตถ้าต้นนี้ใหญ่นี่แม่นหมด
ค่ะ แม่นบ่คะ
ครับ
อุ้ยเครือเดียวได้เงินตั้ง600กว่า ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ก็หวีละ
นี่ขายหวีละเท่าใดคะเอื้อย
ประมาณ50ครับ
ขนาดขาย50บาทโอ้
ครับมันจะหน่วยใหญ่ครับตอนมันเต็มที่มันหวีใหญ่อีหลี
จ้ะนี่ๆๆๆมาเบิ่งนี่ ข่าเหลือง โผใหญ่นี่พี่น้อง
นี่ครับพวกนี้ยังบ่ทันสุด
ท่วมหัวเนี่ยเอาเบิ่งนี่ขนาดนี้ๆ
เทียบให้เบิ่งนี่เนาะ
จ้ะสุดยอดแฮงติล่ะพุ่นน่ะ ท่วมหัวพี่น้องเอ๋ย จ้ะสูงเท่าใดคะอ้าย
ผม170ครับ <laughs> ค่านี่ครับ
<laughs> ยื่นมือขึ้นไปยังว่าทันสุดนานสูง170นะคะเอาเลยพี่น้อง ข่าเหลืองเด้อค่ะเด้อข่าเหลืองใหญ่ ผู้ใดอยากได้ ทักมานะคะ เดี๋ยวสิเอาไปส่งให้พี่น้องออกจากสวนกุลธิดา 100% นะคะมื้อนี้สาวน้ำยืนก็เอามาส่งเอาไปส่งให้พี่น้องอยู่ เพิ่นติดต่อเข้ามาพี่จุ๋มว่ามาแม่มาแม่ว่าซั่น <laughs> มาเอาไปส่งเด้อว่าซั่น <laughs> โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ยงามหลายไปพุ่นเพิ่นเคาะเอิ้นสมาชิกแล้ว <laughs> เขาจะมาตามเสียงเคาะบ่ น้ำเลิกปานใดนะคะอ้ายนี่
ตัวนี้จะเลิก4 เมตรครับ
ค่ะมองนี่ถือว่าเป็นสะดือ
ครับ มองเก็บน้ำ
ของสวน <laughs> ของคลองเนาะอ้ายเนาะ
ครับใต้คลองเก็บ
ถ่ายคลองอู้ยปลากระโดด
แล้วมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าหยังเป็นสะดือนะครับอยู่แจนั่นครับ
โอ้เลิกแห้งมองหัน
ประมาณ 6 เมตรครับตัวนั้น
โอ้มี6 เมตรมี4 เมตร
ครับ
ค่ะ น้ำเลิกแห้งพี่น้อง โอ้คือตัวใหญ่แท้เหรอ ปีเดียว
ปีหนึ่งครับ
ปลาปีหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่แห้ง แสดงว่าเขากระจายไปทั่วคลองเลยดีเนาะ
ครับไปตัวครับ
คลองมี8คลองพี่น้องคือมี4คลองแต่ว่าแบ่งเป็น2โซน แล้วก็ยังมีล้อมรอบไปเลย โอ้ค่ะ น้ำเลิกเขาบ่ค่อยมาปานใด
แม่น
จ้ะ
น้ำบ่ใสนำ
อาจจะเป็นฝนตกใหม่น้ำแมนค่ะฝนตกน้ำมือนี้พี่
ฝนตกไหม
ปกติน้ำใสก็จะเห็นเป็นตัวเพิ่น
น้องค่ะ ค่ะ คุณค่ะพี่น้องค่ะ มีบักพร้าวสลับไปน้ำเนาะค่ะเนาะ
ครับมะพร้าว
แม่น
จ้ะ
ปลูกไว้
ข้าว เกลือกล้วยไว้
เพื่อกล้วยไว้จะได้ที่
เพิ่นสำรองไว้ซุอย่างพี่น้อง
แนวอยู่แนว สำรองไว้
สำรองไว้ซุอย่าง จ้ะ โอ้พูดนะ เป็นสวนที่งามหลายพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาออนซอน ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามสวนกุลธิดาทุ่งนาดำโกสัมพีนะคะ หลากหลายแบบนี้ ดีต่อใจ อากาศดีดีพี่น้องหลังฝนตก <laughs> หลังฝนตก สวยงามหลายค่ะ หัวสิงไข่นี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องหลายค่ะ ค่ะ โอ้ย มักแต่คันแท้ใหญ่นี่ล่ะกว้างเป็นกว้าง <laughs> 8 เมตรว่าซั่น ไร่นาสวนผสม สวนเกษตรผสมผสาน ในนากะหว่านข้าวเรียบร้อย
ผม
แปลงนาจะมีคลองเป็นคลองล้อมรอบอีกเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นจะแบ่ง
ไว้ปล่อยปลาครับ
น่ะเห็นบ่เดี๋ยวพามาเบิ่งหม้องนี้นะคะ จะได้เห็นชัดๆว่านี่ เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ขุดคลองเลิกบ่คะอ้ายหม้องขอบ
คลองตัวนี้เมตรหนึ่งครับบ่เลิกครับตัวนี้
นา อ๋อเลิกประมาณเมตรหนึ่ง
ครับผม
ทางกลางนั่นก็จั่งหว่านข้าว
ครับผม
ทางกลางเฮ็ดนา
ถ้าขุดเลิกแรงก็ย้านน้ำบ่ถึงข้าว
ค่ะ ขุดคลองไว้นำกับปล่อยปลาไว้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝากเป็นข้อคิดอันหนึ่งเด้อถ้าไผสิ
ว่า
ขุดคลองแล้วก็เลี้ยง
ค่ะ
ปลาแล้วก็ปลูกข้าวนำนี่
ค่ะ
อย่าเลี้ยงปลาตะเพียนครับ
เป็นหยังอ้าย <laughs> เขากินพืช
เขากินข้าวข้าวบ่ยังครับ
เขากินข้าว
สังเกตเบิ่งหม้องใดเป็นเดือนๆมีแต่ปลาตะเพียนไปลุยครับ ข้าวบ่ยัง
เพราะว่าเขาเป็นปลากินพืชเนาะ
ครับครับ
เขากินข้าว
อันนี้คือข้อผิดพลาดที่เฮ็ดไป
แต่อ้ายลงปลาตะเพียน
ครับผม
<laughs> เขาเลยไปกินข้าว <laughs> จ้ะแต่ว่าถ้าเราเอาปลาอย่างอื่นก็บ่มีปัญหาเนาะ
ครับปลาดุกจะดีครับปลาดุก
จ้ะ ปลาดุก
ปีนี้สิได้รื้อคลองเอาปลาตะเพียนออก
ค่ะ เอาปลาตะเพียนออก
ครับจงไว้แต่ปลาอยู่
ค่ะ ค่ะมาตอนนี้เอาปลาดุกมาลงเนาะ หรือว่ามีอยู่แล้วอ้ายอยู่นี่
ปลาดุกก็มีอยู่แล้วครับ
อ๋อปลาดุกก็มีอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าปลาตะเพียนนี่แพร่พันธุ์แรง
ค่ะ นี่พี่น้องขุดนี่ บน20ไร่เนี่ยพี่จุ๋มว่า ทั้งอิหยังก็คะทั้งขุดคลองทั้งเบิดนี่
ครับ
ทั้งโซลาร์เซลล์
ครับ
รวมประมาณ
200,000
200,000
ก็สิประมาณนั้นล่ะครับเพราะว่าขุดคลองในส่วนที่ว่า8คลองนี่ 45,000แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ด้านบน
ค่ะ
อีกก็ 4-5 หมื่น
ค่ะรวมนี่นำบ่คะ
แล้ว ตัวนี้มาขุดลอกลงนำครับเพราะว่าแต่ก่อนมันสูง
อ๋อค่ะ
ครับตัวนี้ก็หมดไปหลายอยู่ครับ
ค่ะ ก็รวมๆนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าบ่แพงเด้พี่น้องเพราะว่าตั้ง20ไร่บนพื้นที่20ไร่อยากขุดหม้องใดให้เขาเจ้าขุดเลยว่าซั่น <laughs> อยากได้หยังเนาะ
ครับ
ออกแบบเลยแม่นบ่อ้าย
ครับเราอยากได้แนวใดก็เฮ็ดเอาคือว่า
เนี่ยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี่ประมาณเท่าใดนะคะ
แผงโซลาร์เซลล์นี่ พร้อมใช้คือ36,000ครับ
ทั้งเจาะ
เจาะนี่ต่างหากครับ
อ๋อเจาะบาดาลต่างหากอ๋อ
ครับคือโซลาร์เซลล์มันจะรวมถึงอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ ปั๊มบาดาลปั๊มซับเมอร์
อ๋อค่ะไอ้ตัวนั้นเท่าใดนะคะ
36,000ค่าเจาะนี่15,000ครับ
36,000 ค่าเจาะอีก15,000
ครับ ท่อ 5 นิ้ว
อ๋อค่ะ ค่ะเท่าใดนะคะท่อ
ท่อ5นิ้ว
5นิ้ว
ลึก60เมตร
ค่ะเลิก60เมตร
ครับ
อู้เจาะเลิกขนาดนั้น ขนาดอยู่นี่ โอ้น้ำดีปานนี้ตั้ง60เมตรเลย
ครับ
โอ้พี่น้องคะนี่
เพื่อยามแล้งนำครับ ก็เลยเจาะลึก
ค่ะค่ะ แม่นบ่คะ โอ้ พี่น้องคะสุดยอดมาก มาออนซอนนำกันนี่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อใดว่างว่าซั่น <laughs> ต้องโทรถามเด้อเพราะว่าทั้งสองท่านทำงานราชการนะคะพี่น้องค่ะรับราชการนี่ค่ะผู้กองนั่นกะเอื้อยค่ะเฮ็ดงาน คือประจำเพราะฉะนั้นพี่น้องจะมาเยี่ยมมาชม ต้องโทรสอบถามก่อนนะคะมาได้ยินดีต้อนรับเนาะอ้ายเนาะแต่ว่าต้องโทรนัดกันก่อน <laughs> อาจจะบ่อยู่นะเนาะเพราะว่าทำงาน
เขาฟรีครับเขาส้มฟรี
ไม่มีค่าเข้าชมนะคะ
แต่ว่าถ้าซื้อของเขาเงินอยู่เด้อ
<laughs> ถ้าสิซื้อกล้วยเครือใหญ่ๆก็คิดเงินอยู่เนาะ
สิว่าบ่เอาเงินจักอย่าง
<laughs> เอาอยู่ แต่ว่าเครือใหญ่งามอีหลีกล้วยนี่เนาะ สุดยอดนะคะผู้ใดอยากได้หน่อกล้วยเด้อพี่น้องเด้อโฆษณาอีกก่อนเพราะว่าหน่อกล้วยก็งามหลายคือเห็นงามแม่นนะพี่น้องพี่น้องอยากได้ค่ะแวะมาเบิ่งเอา หัวสิงไข่นี่แฮงคักนะคะ <laughs> เพิ่นว่าเหน็บไปเล่นๆซื่อๆว่าซั่น คืองามคักนะคะ สุดยอดสวนเกษตรผสมผสานหรือว่าจะเป็นไร่นาสวนผสมนี่ล่ะพี่น้องค่ะอีกหม่องหนึ่งที่เอามาฝากมาตอนพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะทั้งพี่จุ๋มแล้วก็ผู้กองนะคะขอบคุณพี่น้องนำที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่จุ๋ม
ค่ะ
อันนี้คือเตรียม
เตรียมไปตลาด
โอ้เตรียมไปตลาดของในสวนเฮาเนาะ
มื้ออื่น แม่นค่ะ
จ้ะมีหยังแน่นี่เอื้อยนี่โอ้
เตรียมกล้วย
ค่ะ
มีข่า
ค่ะ
บักฮุ่งสุก
ข่าเหลืองเนาะเอื้อยเนาะ
ข่าเหลืองค่ะ
ค่ะที่ว่ามื้อนั้นว่าขาย อัน
10 บาท
10 บาท
มัดละ10
มัดละ10 บาทเนาะหั่นก็สิบ่แม่นเป็นร้อยอยู่บ่เอื้อย
ค่ะ ถึงบ่
ถึง
ถึงอยู่บ่ร้อย
ร้อยกว่าอยู่ดอกเนาะจ้ะแล้วกล้วยล่ะคะเอื้อยนี่
กล้วย วิ
บ่มแล้วเรียบร้อย
ค่ะเอาประมาณนี้ละถ้าเอาสุกแห้งมัน
ค่ะ อุ้ยมื้ออื่นก็สุกแล้วเอื้อย
ค่ะมันเละ
จ้ะ พอดีเฮ็ดกล้วยบวชชีเนาะเอื้อยซำนี้เนาะ
แม่นค่ะ 15 บาท
15 บาทดีบักใหญ่พี่น้อง
15 บาท 10 บาท
โอ้
25
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหวีบักใหญ่ แล้วก็บักฮุ่งสุก
บักฮุ่งสุก
บักฮุ่งสุก ขายจั่งใดเอื้อยบักฮุ่งสุกบัดนี้
บักฮุ่งสุกฮอลแลนด์สิเป็นราคาแน่อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะเอื้อย
ฮอลแลนด์นี่
ค่ะ
ประมาณ2 โลนี่50 บาท
ค่ะ 2 โลนี่
ปกติเขาเพิ่นขายโลละ30แต่นี่2 โลสิขาย50 บาท
2 โล50 บาท
ค่ะ
ค่ะ หน่วยเป็นหน่วยไปเลย
เป็นหน่วยไปเลย
เอื้อยก็จะว่าหน่วยละ50ละ
หน่วยละ50
50อ๋อค่ะ แล้วก็มีข่าใส่ถุงนั่นคือพันธุ์บ่เอื้อย
ค่ะ
ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์เอาไปปลูกถุงละ 20
อ๋อ โอ้ยพี่น้อง
ให้หลายๆ
ให้แบบหลาย
ให้แบบหลาย
มีขายตลาดมื้ออื่นวันอาทิตย์
มื้ออื่นวันอาทิตย์
อยู่ที่ตลาด
วัดทุ่งไทรงามค่ะ
วั
ทุ่งสว่างวัดทุ่งสว่าง
ดทุ่งสว่าง
ค่ะหมู่6นี่
หมู่ 6ไร่ใต้
ค่ะ ไร่ใต้
อ๋อเพิ่นจะมีตลาดเช้า
เพิ่นจะมีตลาดเช้าทุกวันอาทิตย์
เอื้อย ค่ะเอื้อยไปจักโมงคะ
เอื้อยไปแต่ตี 5
อู้
ถ้าไปสวยบ่ได้ค่ะอันคนเต็มมันขนของลงยาก
อ๋อต้องไปแต่เช้าแน่
ไปแต่เช้าเนี่ย
ไปตี 5
ค่ะ
ประมาณจักโมงเอื้อยเบิด
โมงหนึ่งก็เบิดแล้ว
แค่นั้น
ค่ะ
อุ้ยทำงานสบายแต่พี่น้องเอ้ย
โมงกว่าๆ <laughs> โมงกว่าๆ
ตี 5 6 โมงเช้าไปประมาณ2 ชั่วโมง
ค่ะประมาณนี้ล่ะโมงกว่าๆเกือบ2
ก็เบิดแล้ว
โมงนี่ล่ะ
ก็เบิด
ค่ะ
ค่ะเอื้อยกับมื้ออื่นจะมีแบบนี้ไปเนาะ
แม่น
ปกติกะเบิดเนาะเอื้อยเนาะ
เบิดค่ะ
เอาไป บ่เบิดก็แจกตัวเนาะเอื้อยเนาะ
บ่เบิดก็ แถมไปนั่นแจกไปนำถ้ากล้วยเหลือนี่ก็เอาไปให้พี่สาวขายต่อถ้ามันเหลือ
ขายเอาม่วนอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
บ่เบิดก็แถมไปนำแจกไปนำว่าซั่นห่วยมานับเบิ่งนี่พี่น้องบักฮุงกล้วยรวมกันนี่เป็นพันอยู่เด้เนาะเอื้อยเนาะ
แจกไปนำ ยังบ่ทันได้เก็บบักฮุ่งตำอีกบักฮุ่งดิบ
อ๋อหุ่งดิบก็เอาไปนำ
เอาไปอยู่ค่ะ
อ๋อ สัปดาห์นึงนี่พันกว่าบาทได้บ่เอื้อย
1,000 กว่าบาท 1,200 1,300ถ้าสินค้าหลายกว่านี้ก็จะได้
อ๋อจ้ะ
1,500ประมาณนี้ล่ะ
จ้ะจ้ะก็วันหยุดพักผ่อนก็ไปขายแต่เช้าเนาะจ้ะเตรียมไว้แล้วพี่น้องค่ะนี่แลงวันเสาร์มื้อนี้
แม่น ค่ะ
มาชมสวนพี่จุ๋มอีก กะมาเห็นเอื้อยกำลังเตรียมของไว้ไปขายมื้อเสาร์เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
จ้ะ